บุ๋มปนัดดา อุ้มน้องอเล็ก เทียบภาพ 16 ปีก่อน คลอดน้องอันดามัน ชาวเน็ตแห่ทักสนั่น มีแต่คนพูดถึงความสตรองของคุณแม่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เพราะว่าทันทีที่คลอดลูกชายน้องอเล็ก คุณแม่บุ๋มก็ลุกขึ้นมาเดินชิล นั่งแถลงข่าวได้ทันที และยังบอกว่าตอนนี้แม่พร้อมทำงานแล้ว ซึ่งหลังจากที่หลายคนรอคอยจะเห็นภาพน้องอเล็ก หลังจากจบการแถลงข่าว บุ๋มปนัดดาได้ออกมาโพสต์ภาพอุ้มลูกชาย พร้อมกับบรรยากาศความน่ารักของลูกชายไว้ว่า น้องอเล็กหน้าฟัดมาก แก้มแดงขี้โวยวายแต่อยู่กับแม่แล้วเงียบหลับทันที น่ารัก และล่าสุดแม่บุ๋มได้เผยภาพวันที่คลอดน้องอันดามัน เทียบกันชัดๆกับวันที่น้องอเล็กเกิดมา พร้อมระบุแคปชั่นว่า My baby Anda และอเล็ก ซึ่งผ่านไปกว่า 16 ปี แต่กาลเวลาทำอะไรแม่บุ๋มไม่ได้เลยค่ะ หลายคนแห่คอมเมนต์ยินดี พร้อมกับเอ่ยปากชื่นชมสนั่นว่า เวลาทำอะไรแม่ไม่ได้เลย สวยแล้วก็สวยกว่าเดิมอีก แม่สวยเหมือนเดิมเลยนะคะ ยินดีกับครอบครัวพี่บุ๋มด้วยนะคะ น่าชังทั้งคู่ทั้งสองพี่น้อง คุณแม่ไม่เปลี่ยนเลย สวยเหมือนเดิม ใดๆคุณบุ๋มหน้าเด็กเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ